สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ช่องส่องพระบ้าน จะได้นำพระ หนึ่งในชุดเบญจภาคี ซึ่งเป็นพระยอดนิยมพระเก่าพระโบราณ มานำเสนอกับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ พระ ชุดเบญจภาคีก็จะมีห้าองค์นะครับเพื่อนๆ หนึ่งพระรอดสองพระผงสุพรรณสามพระสุมกอสี่พระนางพญาห้าสมเด็จวัดระฆังนะครับ วันนี้ผมได้นำพระผงสุพรรณ นะครับ มานำเสนอกับเพื่อนๆได้รับชมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ ของพระผงสุพรรณมาเล่าสู่เพื่อนๆได้รับฟังนะครับ พระผงสุพรรณนี้ถ้าเรามองวรรณะสีผิวของท่านนะครับก็ไม่แน่นอนนะครับเพื่อนๆจะมีจะมีทั้งหมดสี่สีนะครับ ผมได้เข้าคอร์สอบรมกับท่านอาจารย์ ลังสรรค์ต่อสุวรรณนะครับเมื่อเกือบสองปีที่แล้วนะครับท่านจัดอบรมที่วัดไตรมิตรนะครับ เพื่อนๆก็ลองติดตามดูได้นะครับอาจารย์ ลังสรรค์ท่านจัดคอร์สอบรมอยู่ เป็นประจำนะครับผมก็เข้าอบรมมาแล้วเมื่อเกือบสองปีที่แล้วนะครับที่วัดไตรมิตร ท่านได้บอกว่า พระผงสุพรรณนี้มีทั้งหมด สี่วรรณะนะครับสีดำ เราเราเราคุ้นตามาแล้วสีดำนะเห็นเยอะนะครับสีดำสี สีแดงนะครับคือองค์ที่ผมถืออยู่ในมือนี้นะครับแล้วก็สีเขียวแล้วก็สีพิกุลแห้งนะครับเพื่อนๆถ้าเราดูในเว็บดูในหนังสือของท่านอาจารย์ลังสรรค์ต่อสุวรรณแล้วเราจะเห็น เหมือนเหมือนของพระผมที่ถืออยู่ตอนนี้เลยนะครับ เพียงแค่ว่าด้านบนนะครับด้านบนพระตรงนี้นะครับ การตัดก็จะ ตัดตรงตัดเฉียงก็แล้วแต่ว่าจังหวะของคนตัดนะครับแต่เหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ องค์นี้ลงรัก ลงรักดำนะครับ ส่วน ประวัติผู้สร้างนะครับเพื่อนๆที่เราทราบกันนะครับที่มาในที่มาใน ตำนานที่ได้จารึกไว้นะครับ มันไว้ในใบลาน บอกว่า ในสมัยสุภมตุ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า นะครับฤาษีสี่ตนนะครับ ตนแรกที่เป็นหัวหน้าคือท่านฤาษีพิลาไลยนะครับเป็นผู้เอ่อเป็นผู้กด เป็นผู้ผสมมวลสารนะครับส่วนผู้นั่งแผ่เมตตาบารมีเสริม บารมีเข้ามาอีกคือท่านพระมหาเถระปิยะทัศนดิษศรีสารีบุตรนะครับ ทำด้วยแร่แร่สังขวานอนนะครับ หนึกนุ่ม ส่วนพิมพ์นี้ก็แตกต่างกันไปนะครับเพื่อนๆพิมพ์หน้านมหน้าแก พิมพ์หน้านางพิมพ์เทวดาก็ว่าไปนะครับส่วนผมนี้ก็เป็นพิมพ์พิมพ์หน้าแก่นะครับเป็นพิมพ์หน้าแก่ นะครับเพื่อนๆ ส่วน พุทธคุณ เขาก็จะนิยมเรียกท่านว่าเป็นพุทธคุณที่แบบ ออยู่ยงคงกระพัน แคล้วคลาด รอดปลอดภัยนะครับ จึงนิยมเช่าหาซื้อหากันมากนะครับพระผงสุพรรณนี้ ถ้าใครมีไว้ครอบครองนี่ถือว่าเป็นสุดยอดของพระเครื่องเลยนะครับ เป็นสุดยอดของพระเครื่องเลย อายุการสร้างของท่านก็ อายุท่านนานนะครับเพื่อนๆองค์นี้ หกร้อยปีโดยประมาณนะครับ หกร้อยปีโดยประมาณนะครับเกือบเจ็ดร้อยปีนะครับพระผงสุพรรณนี้ถือว่าเก่าแก่นะครับเก่าแก่มากนะครับ เก่าแก่มาก อ่าแล้วก็ เจอที่พระปรางวัด พระธาตุที่สุพรรณนะครับ เพื่อนๆดูด้านหน้าก่อนนะครับส่วนหน้าอกนะครับหน้าอกที่เราเห็นนะครับตรงนี้ครับเพื่อนๆก็จะเหมือน เหมือนหัวช้างนะครับ ก็จะเหมือนหัวช้าง ที่โบราณครูบาอาจารย์ท่านบอกนะครับก็เหมือนหัวช้างนะครับที่เราเห็นตรงนี้นะครับ เหมือนหัวช้างนะครับ เหมือนหัวช้างลงมา ส่วนด้านข้างนะครับด้านข้างนี่แน่นอนนะครับเพื่อนๆตัดจากหลังไปหน้าทำตัดด้วยตอกนะครับ ไม้ไผ่ที่ทำเป็นตอกคนสมัยโบราณนะครับเขาไม่เขาไม่ได้ยมเอาเอามีดหรือว่าเอาพ้าหรือว่าเอา เอาอย่างอื่นตัดนะครับเพื่อนๆหรือเอาโลหะหรือเอา ทองแดงตัดเขาจะนิยมเอาเอาไม้ไผ่นะครับไม้ไผ่ตัดจากหลังไปหน้านะครับเพื่อนๆส่วนด้านหลังนะครับ ส่วนด้านหลังองค์พระเนี่ย ตำนานก็บอกว่านะครับ เป็นเป็นรอยนิ้วมือนะครับเพื่อนๆเป็นรอยนิ้วมือของท่านฤาษีพิลาไลยนะครับ แต่บางท่านก็บอกว่ามันต้องชัดมันต้องใหญ่อันนั้นก็ว่าไปนะครับ เพราะโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยถ้าเรากดแรกๆมันก็จะรอยนิ้วมือก็จะใหญ่เส้น นิ้วมือลายนิ้วมือมันก็จะใหญ่ถูกต้องไหมครับเพื่อนๆแต่ถ้ากดนานเข้ากดบ่อยๆกดนานๆ มันก็ล้าลายมือมันก็จะเบาเมื่อลายมือเบาลงแล้วเส้นมือมันก็จะบอบบาง เลือนลางอันนี้โดยธรรมชาตินะครับเพื่อนๆส่วน ส่วนมวลสารนะครับมวลสารแร่ แร่สังขวานอนนะครับเขานิยมกันเรียกกันนะครับแร่สังขวานอนนะครับ บางทีก็จะมี เม็ดพระธาตุนะครับ ผุดขึ้นมาด้วยนะครับเพื่อนๆ หรือจะว่าไปแล้วก็ องค์องค์นี้ก็มีสองเม็ดนะครับเพื่อนๆแต่เนื่องจากว่าผมใช้กล้อง ผมใช้กล้องโทรศัพท์ ถ่ายนะครับไม่ชัดเดี๋ยวโอกาสหน้า ได้กล้องดีๆมาก็จะ มาให้เพื่อนๆดูว่าเม็ดพระธาตุเกิดขึ้นตรงไหนก่อนนะครับแต่องค์นี้เราเราดูไปอย่างนี้ก่อนว่า เม็ดพระธาตุขึ้นตรงนี้ครับเพื่อนๆเนี่ยเราเห็นขาวๆจุดขาวๆนี่นะครับเพื่อนๆเราเห็นจุดขาวๆนี่นะครับเนี่ย ตรงนี้นะครับจุดเนี่ยหนึ่งจุดนะครับเม็ดพระธาตุโผล่ขึ้นมานะครับแล้วก็จุด แล้วก็นี่หนึ่งหนึ่งนะครับด้านนี้หนึ่งหนึ่งเม็ดนะครับหนึ่งก้อน นะครับ มีองค์นี้เจอสองก้อนนะครับ เหมือนคล้ายๆกับว่า เหมือนเราไปเจอ แหล่ง แร่ บางชนิดโดยธรรมชาติแล้วนะครับก็จะมากับ กับสายน้ำก็จะมากับดินที่แยกแตกละแหงขึ้นมา แล้วก็ วัตถุสสารมวลสารในแผ่นดินก็จะมากับสายแร่ก็จะมากับสายน้ำก็ ผุดขึ้นมาบนพื้นที่เราเห็นลักษณะอย่างนั้นนี่ก็เหมือนกันนะครับ เนื้อพระปฏิกิริยากับมวลสาร เวลานานการเวลาที่ผ่านไปต้องเจ็ดร้อยปีนะครับหกร้อยปีเจ็ดร้อยปีเนี่ยก็จะทำให้เกิดรอยยุบรอยแยกแล้วปฏิกิริยามวลสารดัน เม็ดที่เรา เห็นในตอนนี้เม็ดเนี้ยผุดขึ้นมานะครับอันนี้ด้านหลังก็มีนะครับ มีสามเม็ดนะครับเพื่อนๆองค์นี้มีเม็ดพระธาตุแค่สามเม็ดนะครับ บางองค์ก็บางองค์ก็ก็มีเยอะนะครับบางองค์ก็ไม่มีก็แล้วแต่ว่า แล้วแต่ว่าท่านทำแล้วท่านบรรจุไว้ใน เจดีย์ เจดีย์ที่บรรจุไว้อาจจะอยู่ด้านบนด้านกลาง หรือว่ายอดเจดีย์ไออุ่น หรือว่าอากาศหรือว่าอุณหภูมิแต่ละที่ ไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆก็อาจจะทำให้การ งอกของเนื้อหินเนื้อดินก็ไม่เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆดูนะครับถ้าส่องให้ละเอียดอีกเพื่อนๆก็จะดูนะครับ ดูดูในหนังสือ หลักฐานบอกชัดนะครับองค์นี้ เราก็จะเห็นว่า ด้านซอกรักแร้นี่ก็จะมีตุ่มเขาเรียกว่าตุ่มไข่ปลานะครับเพื่อนๆดูนะครับเนี่ยอันนี้มีนะครับ ผมใช้ ใช้ โทรศัพท์มือถือถ่ายก็ไม่ค่อยชัดนะครับแต่ก็อยากจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้ามี กล้องคุณภาพก็จะ ถ่ายใหม่นะครับ เพื่อนๆดูเนี่ยซอกรักแร้ท่านเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่า ตุ่มเม็ดไข่ปลาขึ้นนะครับประปรายเป็นธรรมชาตินะครับเราไม่ได้ เรารู้ว่าอันไหนเป็นธรรมชาติหรือไม่ได้เป็นธรรมชาติ ถ้าเราถ้าเรารู้เรื่องพระเราส่องเรารู้เลยนะครับเพื่อนๆอ่าอันนี้เรียกว่า หัวช้างนะครับหน้าอกท่านจะเป็นแบบหัวช้างนะครับ ซอกรักแร้นี่ก็จะเว้านูน ขึ้นมานิดหนึ่งแล้วจะมีเม็ดไข่ปลาผุดขึ้นมานะครับเม็ดเล็กเม็ดใหญ่มีกี่เม็ดตำราก็บอกไว้นะครับเนี่ยมีทั้งหมดสี่เม็ดนะครับบอกไว้เลย ส่วน หูท่านนะครับพูดเป็นภาษาชาวบ้านนะครับเพื่อนๆดูนะครับตรงนี้เหมือนตะขอเบ็ดนะครับดูดีๆนะครับ ถ้าเราดูในหนังสือใน ตำราที่ประกอบก็จะเป็นเหมือนตะขอเบ็ดนะครับเป็นหูยาวลงมาประบ่าแล้วก็ งอนขึ้นนะครับด้านนี้ ส่วนด้านนี้ก็จะเหมือน เป็นประปายนะครับเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับซึ่งเป็นจุดที่เขานิยมดูกันนะครับ ถ้าเราศึกษาพระมาเราจับมาส่องปั๊บเรารู้เลยนี่คือพระเจถ้าหากว่าไม่มีสิ่งที่ยืนยันตามตำรา แต่องค์นี้เราหยิบมาเราส่องปั๊บตำราก็บอกหนังสือก็เขียนที่มาก็ชัดเจน แล้วองค์ความรู้เราก็ได้ศึกษาจากครูบาอาจารย์ผู้ที่อยู่ในวงการพระ นะครับ ยิ่งเพิ่มความมั่นใจให้เรานะครับเพื่อนๆดูดูองค์นี้นะครับถ้าถ้าเพื่อนๆยังยังไม่เชื่อสิ่งที่ผมพูดเนี่ยเพื่อนๆดูเข้าไปใน Google เลยนะครับ ไปดูในพระของท่านอาจารย์รังสรรค์ต่อสวรรค์ดูนะครับพระผงสุพรรณท่านออกมาเป็นองค์นี้เลยนะครับชุดแบบเดียวกันเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้หรอกครับทีแรกผมก็ไปอบรมกับท่าน ผมก็ไม่ได้นำองค์นี้ไปด้วยนะครับเพื่อนๆผมคิดว่าท่านจะ ผมอบรมเรื่องพระสมเด็จนะครับ อบรมเรื่องพระสมเด็จเรียนรู้พระสมเด็จจากองค์จริงกับท่านอาจารย์รังสรรค์ต่อสุวรรณที่ท่านเปิดคอร์สที่วัดไตรมิตรเมื่อเกือบสองปีที่แล้ว แล้วท่านก็นำพระชุดเบญจภาคีมาสอนด้วยนะครับถือว่าท่านให้กำไรพวกเรา ก็ได้ศึกษาพระองค์ต่างๆในเบญจภาคีด้วยนะครับ ผมเห็นแล้วผมตกใจเลยนะทำไมเหมือนของเราเหมือนทุกอย่างเพียงแค่ข้างบนเพื่อนๆข้างบนเนี่ยการตัดแต่ของท่านจะตัดตัด ตัดแบบ ตรงตรงมาอย่างเงี้ยเพื่อนๆแต่ขอบมันก็จะ ขอบเหมือนกันนะครับการงอน การงอนการเลี้ยวของขอบเหมือนกันอย่างนี้แต่ท่านจะตัด ตรงมาอย่างนี้นะครับแต่ของผมเฉียงลงนะครับแต่ท่านก็บอกว่าการตัดนี้มันมันไม่ได้เป็นประมาณอยู่ที่คนตัดนะครับ ถ้าตัดแรกๆก็จะตรงนะครับเพื่อนๆธรรมชาติถูกต้องไหมลูกถูกต้องไหมครับเพื่อนๆตัด ตัดตรงๆแต่เมื่อเราเหนื่อย ตัดนานอย่างเงี้ยมันก็จะมือมันก็จะหลุดไปบ้างลักษณะธรรมชาติตัดอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถ้าเราตัดนานๆแล้วก็อาจจะหลุดไปอย่างเงี้ยบางทีก็แหลมเลยก็มีบางบางองค์แหลมเลยนะครับเพื่อนๆบางองค์แหลมเลยนะครับแหลมปิดเลยนะครับถ้าเราเห็นบางทีก็หักบ้างบิ่นบ้าง แล้วก็นำเข้ากรุนำไปเผานะครับท่านยังบอกว่ามีสีสีสีดำออกสีดินเหนียว สีดำเลยนะครับแกร่งเลยมีคราบมีคราบดินคราบ ยางไม้ออกมาเลยนะครับถ้าเป็นองค์ดำเนี่ยท่านบอกถ้าแดงแดงนี่ก็อาจจะ มวลสารหรือว่าปฏิกิริยาหรือว่าเนื้อดินในยุคนั้นนะครับ ยิ่งนำไปเผาด้วยนี่ออกแดงเลยอย่างนี้นะครับเพื่อนๆแล้วสีเขียว แล้วก็สีพิกุลแห้งอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆส่วนด้านหลังเนี่ย ต้องมีรอยกดนะครับผงสุพรรณท่านบอกเลยนะครับจะจะพิมพ์ไหนจะรุ่นไหนจะต้องมีรอยรอยมือกดลงนะครับเพื่อนๆต้องมี ถ้าแบบ ถ้าไม่มีรอยนิ้วมือกดลงเนี่ย เป็นพระเจเลยนะครับ แต่การกดเนี่ยอาจจะกดลึก กดเบา ไม่ให้ถือเป็นประมาณท่านบอกอย่างนั้น ให้ดูเป็นธรรมชาติ เพราะกดแรกๆเนี่ย เหมือนเรานะครับกดแรกๆเนี่ยเอาสิบ สิบครั้งแรกๆก็อาจจะชัดเจน แต่เมื่อกดนานๆเข้าเนี่ยคนมันมือนะครับมือมันเหนื่อยล้าได้ท่านบอกนะครับ อาจจะเผลอกดบ้างขณะที่กดก็ คุยกันบ้างหรือทำอย่างอื่นไปบ้างกดไปบ้างอย่างเงี้ยสวดมนต์ไปบ้าง ความความหนักความเบาของมือก็อาจจะทำให้ รอยนิ้วมือนี้ยุบลง ไม่เท่ากันนะครับท่านก็บอกว่าไม่ให้ถือเป็นประมาณแต่ให้ดูเป็นธรรมชาตินะครับส่วน ส่วนเสียนนะครับก็จะเป็นแบบดอกบัวตูมนะครับขึ้นไป อาจจะชัดบ้างไม่ชัดบ้างก็อยู่ที่กฎแม่พิมพ์นะครับ แต่ คนเฒ่าคนแก่ผู้รู้หรือนิยมเรียกว่า เซียนพระนั่นแหละครับก็จะบอกว่ามีหน้าหนุ่มหน้านางหน้าเทวดา อืมแต่ก็ว่าไปนะครับ เออเอาตามที่เขาบอกนั่นแหละแต่ว่า ก็ให้เรารู้เป็นข้อมูลว่าจะหน้าไหนก็ตามขอเป็นพระแท้เถอะครับอาจจะสีไหนแบบไหนขอเป็นพระแท้เถอะครับเรา เราเนี่ยมีบุญแล้วนะครับเพื่อนๆที่ได้ครอบครอง วันนี้ผมก็มีโอกาสได้นำพระ หนึ่งในเบญจภาคีนะครับมาให้กับเพื่อนๆได้ชมกันดูด้านหลังนะครับ สวยงามนะครับ อันนี้ ไม่ได้ผ่านการใช้นะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าผมจับบ่อยนะครับเพื่อนๆผมจับบ่อยนะครับจับมา ลูบจับมาคำจับมาถูจับมาส่องนะครับ คือเราชอบพระนะครับเพื่อนๆพระผมก็มีไม่เยอะนะครับมีแต่พระที่ ในตำนาน เสาะแสวงหามานะครับ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆนะครับวันนี้ โอกาสหน้าผมก็จะได้นำพระ นางพญากับพระสมกอ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆเป็น ช่วงโอกาสต่อไปนะครับ วันนี้ก็ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆกดติดตามเพื่อให้เราได้รู้จักกันเราชอบพระเหมือนกันหรือคนรุ่นใหม่เข้ามาก็จะได้รู้ประวัตินะครับ รู้ประวัติพระรู้ที่มาที่ไปของพระ นะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนโชคดีมีชัยปลอดภัยตลอดกาลนะครับขอบคุณครับ